สวัสดีจ้า ช่องแม่เพลินคนชอบปลูกจ้า วันนี้แม่เพลินจะพาเพื่อนๆมาดูนี่ค่ะของแม่เพลินในกระถางค่ะเพื่อนๆ นี่ เอ่อกะเพราแม่เพลินค่ะ ตอนนี้ หนอนกินหมดเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพลินว่าจะมาตัดเขาไป ผัดกะเพรานะคะเนี่ย
โอ้ มีมะเขือเทศด้วยเหรอคะ
เนี่ยอันนี้แม่เพลินปลูกอยู่ในกระถางนะคะ เนี่ย ตั้งใจว่าจะไปตัดไปผัดกะเพรา เออพอดีช่วงนี้ฝนตกค่ะเพื่อนๆเนี่ยหนอนก็เลยเยอะนะ เมื่อเมื่อวานแม่เพลินมาเก็บทิ้งไปหลายตัวเลยค่ะ นี่เพื่อนๆดูเขากินโกนเลย โกนเลยต้นนี้ทั้งที่ต้นนี้ของแม่เพลินสวยแล้วนะ เนี่ย และแม่เพลินก็เลยเอาน้ำส้มควันไม้เนี่ยค่ะ มาพ่นให้เขาแล้วนะ เพราะตอนนี้หน้าฝนจะเนี่ย เวลาแม่แม่แม่เพลินพ่นไปนะ เอ่อตอนเย็นฝนก็ตก มันก็หายไปหมดเลยนะ เพราะว่าฝนตกทุกวันน่ะ ธรรมดานะทีนี้หนอนก็ก็เลยได้โอกาสค่ะเนี่ยหันมากินของแม่เพลินหมดเลย แต่ไม่เป็นไรค่ะแม่เพลินปลูกไว้หลายต้นนะ แล้วก็นี่มีด้วย มีมะเขือเทศด้วย ต้นนี้เขามางอกเองอ่ะแม่เพลินก็เลยบอกเพื่อนๆไม่ถูกวันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไร นี่เขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ จะว่าเอ่อพันธุ์ท้อก็ไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวเราคอยดูลูกเขาก็แล้วกันว่าตกลงเขาเป็นพันธุ์อะไรนะคะเพื่อนๆแล้วนี่ค่ะ แม่เพลินปลูกหอมเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ ตอนนี้หอมแม่เพลินกำลังสวยมากเลยเนี่ย แล้วทีนี้จะเอาไปทำอะไรกันเนี่ย นี่หลายต้นเลยนะเนี่ยกำลังสวยเลย เนี่ย นี่แม่เพลินปลูกจากหัวสองสามหัวเองนะคะ เนี่ยใส่แก้วแล้วก็ใส่ไว้ในกระถางนะ เนี่ย เอาไปทำไข่เจียวนะเพื่อนๆนะฝนๆเนาะไม่ก็ไปทำต้มจืดต้มยำได้ทั้งนั้นค่ะ เห็นไหม นี่เราปลูกไว้นะ เราอยากกินตอนไหนเราก็มาตัดไป เนี่ยตอนนี้แม่เพลินว่าเขากำลังสวยนะ แต่ถ้าเอ่อเขาโตขึ้นอีกหน่อยก็จะล้มหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าเขาสูงนะ ตอนนี้กำลังสวยเลยเนี่ย เอาไปทำข้าวผัดก็ได้ เนี่ย ตอนนี้กำลังงาม ส่วนนี่กระถางเล็กๆนี่ นี่แม่เพลินหว่านด้วยเหมือนกันค่ะนี่ ที่แม่เพลินหว่านเอ่อครั้งที่แล้วนี่แม่เพลินหว่านทำให้เพื่อนๆดูวิธีปลูกผักชีจ้ะนี่ ผักชีผักชีไทยนะ นี่ตอนนี้เขาขึ้นหมดเลยนะเนี่ย ขึ้นหมดเลยที่แม่เพลินหว่านในวันนั้นนะ ต่อไปนี้เราก็ต้องคอยเอาดินค่ะเพื่อนๆมาเติมให้เขาค่ะ เพราะว่าไม่งั้นต้นเขาจะจะล้มนะเพราะเขาสูงนะ เราต้องเอามาเติมดินให้เขาเรื่อยๆเนี่ย เพราะว่าไอ้ผักชีเนี่ยเอ่อรากเขาชอบลอยนะ เราต้องเอาดินมาเติมให้เขาเรื่อยๆ แล้วก็ เอ่อพอเขาเริ่ม โตอีกนิดนึงนะ เพื่อนๆก็บำรุงเขาได้เลยค่ะเนี่ยเอาพวกน้ำหมักขี้วัว น้ำหมักเศษอาหารเนี่ยค่ะ มานอนบำรุงให้เขานะ เพราะว่าเขาเป็นผักกินใบนะ เนี่ย ตอนนี้กำลังขึ้นสวย แต่เขาเพิ่งขึ้นนะเนี่ยประมาณอาทิตย์เดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ย เราต้องบำรุงเขาอีกเยอะนะ เดี๋ยวต้องเอาดินแม่ควรต้องเอาดินมาใส่ให้เขาเนี่ย ต้นเขาจะได้ไม่ล้ม ตอนนี้พืชผักเราต้องพยายามปลูกในกระถางค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกนะแฉะมากๆบ้านแม่เพลินนี่ขุดไปเจอแต่น้ำ นี่แม่เพลินก็กำลังหว่านนี่ไว้เหมือนกัน เออผักกาดกวางตุ้งจ้ะนี่กวางตุ้ง นี่แม่เพลินเพิ่งหว่านไว้ได้ประมาณตอนนี้ก็ เออนี่วันที่ห้านะประมาณห้าวันนะนี่กำลังขึ้นเต็มเลย เนี่ย แล้วแม่เพลินกะว่าเนี่ยจะปลูกในรังโฟมเนี้ยค่ะ เนี่ย ในรังโฟมนี้แม่เพลินหมักดินเอาไว้นะเป็นดิน เป็นดินหมักกับขี้วัวค่ะ เพื่อนๆหมักเอาไว้ก่อนนะเอ่อพอกวางตุ้งเราได้สักประมาณสิบห้าวันนะเราก็แยกเนาะ ก็แยกลงไปปลูกแล้วก็ต้องหาที่ปลูกค่ะเนี่ยเพราะว่าแม่เพลินหว่านไว้เยอะ เนี่ยแน่นเลย ต้องหาที่เอ่อไม่ใส่กระถางก็ใส่ถุงใส่อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเราไม่มีที่นะตอนนี้ฝนตกเนาะ ลำบากตอนนี้ตกทุกวัน ผักกวางตุ้งนี่ปลูกไว้นะคะเพื่อนๆนี่ทำได้หลายเมนูนะนี่ต้มจืดก็ได้ เนี่ยแต่แม่เพลินหมักดินยังไม่ได้ที่นะคะ เนี่ยก็ใกล้แล้วแหละพอดีผักโตพอดีเราก็เออได้ได้ถึงเวลาปลูกพอดีนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็หว่านไว้ในนี้ก่อนหว่านไว้ในตะกร้าก่อน จ้าเดี๋ยวเราไปเก็บผักหน้าบ้านกันเลยนะคะ ที่แม่เพลินปลูกไว้หน้าบ้านนะคะ เป็นเอ่อกะเพราค่ะแม่เพลินปลูกไว้ตรงหน้าบ้านหลายถุงนะคะ ไปกันค่ะ จ้าเพื่อนๆนี่ไงคะเอ่อกะเพราของแม่เพลินนี่ ตอนนี้กำลังสวยเลยนะนี่แม่เพลินปลูกตรงนี้สี่สี่ต้นจ้ะไม่ใช่สี่ต้นนะสี่ถุง เพราะว่าในหนึ่งถุงเนี่ยแม่เพลินปลูก ปลูกหลายต้นอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เนี่ยแม่เพลินก็ไม่ไม่มั่นใจนะคะ ว่านี่ว่าเขาจะรอดจากน้ำหรือเปล่านะ เอ่อแม่เพลินปลูกอยู่ในถุงดำค่ะนี่นี่แล้วแม่เพลินก็มาขุดหลุมลงลงในดินข้างล่างนะคะ แต่แม่เพลินไม่ได้เอาออกเอาออกจากถุงนะ เอ่อแต่แม่เพลินตัดเอ่อตัดก้นถุงให้เขาอะค่ะ ให้รากเขาลงไปในดินนะคะเนี่ย ตั้งแต่แม่เพลินปลูกมานี่เพื่อนๆดูแม่เพลินยังไม่เคยมาตัดกินเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ตอนนี้เขาก็เลยไม่ได้แตกพุ่มเท่าไหร่นะแต่เขากำลังสวยนะ เดี๋ยวแม่เพลินวันนี้แม่เพลินจะมาตัดไป ไปผัดกะเพราจ้ะ มาตัดเขาจะได้แตกพุ่มด้วยนะนี่เดี๋ยวแม่เพลินจะตัดสักสองต้น เอา ตัดเตรียมกิ่งไหนอันนี้นะเขาจะได้แตกนะคะเพื่อนๆเนี่ย ตอนนี้เขากำลังสวย นี่ เดี๋ยวแม่เพลินจะตัดสักสองต้นก็ก็ก็พอ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดกับเพื่อนๆเขาก็ไม่ค่อยแตกค่ะเนี่ย เขาไม่ค่อยแตก พอดีแม่เพลินกินอยู่แถวหน้าบ้านนะต้นนี้แม่เพลินก็เลยไม่ได้มาตัด เพราะว่าเขาอยู่ห่างบ้านไปหน่อยก็เลยไม่ค่อยตัดหน้าบ้านก็มีหลายหลายต้น ต้นนี้รอดหนอนนะหนอนไม่กินเราตัดได้ก่อน ก่อนที่หนอนจะกิน ตัดให้หมดเขาจะได้แตก อืมแม่เพลินตัดแค่นี้พอแล้ว นี่ก็ได้เยอะแล้วเนี่ย เนี่ยดูแม่เพลินให้เพื่อนเพื่อนดูนะว่ากี่ต้นเนี่ย น่าจะหนึ่งต้น สองต้น สามต้น น่าจะสามต้น สี่ต้นค่ะอยู่ในถุงเนี่ย แต่ว่ารากเขาก็ลงดินแล้วค่ะเพื่อนๆเขาก็ลงไปหากินข้างล่างแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปล่อยให้เขาแตก เดี๋ยวเอาตรงนี้อีกสักต้น ตรงนี้แม่เพลินจะทำเมนูผัดกะเพราเอาเถอะ ต้นนี้ก็เหมือนกัน แม่เพลินยังไม่นอดมาตัดเข้าไปเลย ผัดกะเพราอร่อยนะคะเพื่อนๆของเราปลูกเอง กะเพราก็ปลูกไม่ยาก เดี๋ยววันหลังแม่เพลินจะทำคลิปปลูกกะเพราเนาะแม่เพลินยังไม่เคยทำเลย เพื่อนๆคนไหนที่ปลูกเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะเผื่อคนไหนปลูกไม่เป็นนะเผื่อบางคนน้องๆนะอยู่แบบ อยากจะปลูกเล็กๆน้อยๆอยู่กับบ้านเราต้นนี้กี่ต้นนะหนึ่งสอง ถุงนี้สองต้นเอาสามต้น สี่ต้นค่ะเพื่อนๆเนี่ยสี่ต้น นี่เพื่อนๆเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมตอนนี้เขาเริ่มจะเป็นดอกแล้วนะคะเนี่ยแม่เพลินก็เลยต้องรีบมาตัดเขาก่อนนะเพราะว่ากะเพราอ่ะถ้าเราปล่อยให้เขาเป็นดอกนะคะเพื่อนๆเขาจะโทรมเร็วจ้ะนี่ส่วนสองต้นนี้แม่เพลินยังไม่เอาก่อนนะเพราะว่าเขาเยอะแล้วค่ะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาตัดวันหลังนะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยก็ได้พอได้ทำกับข้าวแล้วนะคะเนี่ย ตอนนี้เขาก็งามใบเนี่ยหนอนยังไม่ทันกินแล้วต้องมาเอาซะก่อนนะคะ <coughs> จ้าวันนี้แม่เพลินก็พาเพื่อนๆมาเก็บผักสวนครัวของแม่เพลินนะคะเอาไว้ทำกับข้าวนะคะเอ่อถ้าเพื่อนๆเอ่ออยากปลูกมั่งก็หามาปลูกไว้หน้าบ้านนะคะตอนนี้เอ่อเศรษฐกิจไม่ดีนะอะไรที่เราประหยัดได้เราก็ช่วยกันประหยัดนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่เพลินก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่มาชมคลิปของแม่เพลินจนจบคลิปนะแล้วก็ถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่เพลินด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ